ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เจิมรถให้ใคร ทะเบียนอะไรนะครับ FC แฟนคลับเนี่ยแห่ซูมกันแบบรัวๆนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องเนี่ยขึ้นไปเจิมรถคันหนึ่งครับ ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรถของพ่อรุ่ง อันนี้อิ่มข่าวกระแสก็ไม่ทราบว่าเป็นรถของใครนะครับ ใครทราบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งครับทุกคนขึ้นไปเจิมนะครับ แล้วก็แฟนคลับเนี่ยไปซูมทะเบียนรถมา ทะเบียนรถ 6848 นั่นเองครับทุกคน โอ้โห วันนี้นะครับ ขอบคุณนะข้อมูลดีๆจาก Facebook ของคุณภูวดลด้วยนะ ที่ได้มีการเอารูปภาพเนี่ยมาฝาก FC แฟนคลับนะครับ ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักครับทุกคนที่แฟนคลับเนี่ยแห่เข้าไปซูมแล้วก็โฟกัสผิดจุดครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งครับน้องเนี่ยเป็นคนที่น้องไม่ได้เคยบอกว่าตัวเองบอกตัวเลขแม่นนะ แต่พ่อพ่อแม่แม่เนี่ยก็แห่กันไปซูมเอาครับในตัวเลขรอบๆตัวน้อง ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนัก ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถนะครับ แต่รถคันนี้รู้สึกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยขึ้นไปบ่อยมากๆเลยช่วงนี้นะ ไม่ว่าเป็นอะไรนะทุกคน แล้วมีการไปสตาร์ทนะ แล้วก็บีบแตรแบบรัวๆด้วยครับทุกคนรถคันนี้เลย ซึ่งน่าจะเป็นรถพ่อรุ่งหรือเปล่า อันนี้มิ่มข่าวกระแสก็คือไม่แน่ใจจริงๆในรายละเอียดตรงนั้นนะครับ ทุกคนใครทราบก็อย่าลืมคอมเมนต์มาก็แล้วกันทะเบียนสวยมากๆเลย 6848 นี่ และช่วงนี้อุ๋งอิ๋งคือวนเวียนอยู่กับรถคันนี้เนี่ยบ่อยมากๆเลยแฟนคลับก็เลยว่าเฮ้ยอุ้มอิ้มน้องขึ้นไปเจิมรถคันนี้เนี่ยอยากให้อุ้มอิ้มเนี่ยทำข่าวหน่อย เพราะว่าพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยคือแบบว่าซูมทะเบียนรถมาให้แล้วนะครับทุกคนนะทะเบียนรถสวยมากๆเลยทีเดียว แต่ขออนุญาตไม่บอกจังหวัดแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะแบบว่าเป็นเกี่ยวกับทะเบียนรถอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะแล้วก็ก่อนอื่นครับขอแสดงความดีใจกับทางด้านแฟนเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งด้วย ตอนนี้ครับทุกคนทะลุไปแล้ว 290,000 ผู้ติดตามนะครับ ซึ่งอีกนิดนิดนึงเนี่ยก็จะครบ 300,000 ผู้ติดตามแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะทุกคนเข้าไปกดติดตามเยอะๆ แล้วก็ พยายาม support นะครับเพจจริงของพ่อแม่น้องครับทุกคนเพราะว่าเพจปลอมเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองโอ้โห คนติดตามเป็นแสน พูดเฟซปลอมอุ๋งอิ๋งนะทุกคนถ้าไม่มีของปลอมเหล่านี้ป่านนี้ถ้าทุกคนเพจพ่อแม่น้องหรือว่า Facebook น้องเนี่ยพุ่งไปเป็นล้านแล้ว แล้วของปลอมเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นก็ support นะครับทุกคน support ของจริงเนาะ ใครไม่ทราบอะไรยังไงเนี่ยมีแชทมาถามได้ว่าเพจของพ่อแม่น้องเพจอะไรนะครับทุกคนในส่วนของคลิปวิดีโอต่างๆ ที่พ่อแม่น้องได้มีการอัพลงเนี่ยมิวข่าวกระแสก็มีโอกาสเข้าไปรับชมนะครับโอ้โห ทุกคนคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์สร้างสรรค์ แล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่ทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยได้ติดตามกันครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นพ่อเอกอยู่หลังห้างนะครับเชฟกระทะห้างต่างๆ อุ๋งอิงไปเลือกซื้อ สินค้าราคา 20 บาทอย่างเงี้ยทุกคนคือน้องไปซื้อเสื้อผ้าในตลาดนัดตอนนี้คนแห่ดูเยอะแยะมากมายเป็นตัวอย่างที่ดีกับเยาวชนมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะทุกคนคือน้องเนี่ยไปเลือกซื้อเสื้อผ้ามือสองตัวละ 20 บาทบ่งบอกให้เห็นว่าแม้ว่าน้องเนี่ยจะโด่งดังขนาดไหนแต่การวางตัวของน้องครับทุกคนก็ยังน่ารักติดดินเหมือนเดิมนะครับและทำให้พี่อุ้มอิ้มเองเนี่ยจากเมื่อก่อนเราคิดว่าเราต้องซื้อเสื้อผ้าแพงๆเราต้องซื้อเสื้อผ้าตัวละเป็นพันขึ้นตัวละหลัก500ขึ้นอะไรเงี้ยทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งเปลี่ยนความคิดพี่อุ้มอิ้มไปโดยสิ้นเชิงและอุ้มอิ้มก็หันมาซื้อเสื้อผ้ามือสองตามน้องครับทุกคนนี่คือสิ่งที่น้องเป็นไอดอลให้กับใครหลายๆคนไม่มีขีดจำกัดจริงๆแล้วก็เป็นไอดอลของเยาวชนต่างๆที่แบบว่ากล้าที่จะออกมาสู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับใช้ชีวิตแบบพอเพียงติดดินบ้านๆนะครับและเชื่อว่าพ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยก็น่าจะมีการวางอีโก้ลงจากการดูคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเหมือนอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนเนาะเวลาที่ดูน้องแล้วรู้สึกว่ามีความสุขกับน้องไปด้วยเวลาที่น้องไปตลาดนัดอุ๋งอิ๋งไปช้อปปิ้งนะวันนี้ไปซื้อของไปเดินตลาดนัดคลองถมไปซื้อเสื้อผ้าตัวละ10 20 3ตัวร้อยแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตคนเราอ่ะไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับขอแค่ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เรารักแล้วก็มีความสุขก็พอและน้องก็เป็นต้นแบบนะครับให้รู้ว่าเฮ้ยน้องสู้เพื่อครอบครัวจริงๆและทุกวันนี้อุ้มอิ้มก็สู้เพื่อครอบครัวจริงๆเราก็เลยรู้สึกว่าน้องนี่แหละคือไอดอลของเราเพราะฉะนั้นแล้ว เพจพ่อแม่น้องที่ได้มีการลงคอนเทนต์มาต่างๆมันคือคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นพลังบวกให้กับสังคมนะครับทุกคนไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลมีน้องนะครับเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะครับในทุกๆวันนะครับอย่างอุ้มเองเนี่ยทำงานในวงการบันเทิงเนาะเราก็ มีน้องนี่แหละเป็นไอดอลในการใช้ชีวิตในการวางตัวอะไรต่างๆนะครับทุกคนก็แล้วก็ขอบคุณ FC แฟนคลับน้องด้วยเช่นเดียวกันที่ติดตามอิ่มข่าวกระแสอยากให้อิ่มทำข่าวอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็ขอบคุณมากมายจริงๆนะครับอ่ะวันนี้นะครับขอบคุณนะครับทุกคน FC แฟนคลับเนาะที่ได้มีการแบบส่งรูปภาพนะครับมาให้อิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้ชมกันแบบรัวๆเลยเจิมพวงมาลัยนะครับทะเบียนรถเนี่ย6848แล้วน้องเจิมทะเบียนรถให้ใครอันนี้ไม่ทราบจริงๆเนาะอาจจะไม่ได้ไปดูลึกขนาดนั้นก็ฝากพ่อแม่คอมเมนต์มาได้ก็แล้วกันครับทุกคนก็เป็น โมเมนต์น่ารักน่ารักซึ่งตอนอุ๋งอิงจุดธูปเนาะถ้าใครได้ติดตามแฟนเพจพ่อแม่น้องเนี่ยโอ้โห แฟนคลับ FC ก็คือเข้าไปแบบ ชมกันแบบรัวๆแล้วทุกคนก็โชคดีนะแล้วหลายคนบอกว่าติดตามเพจพ่อแม่น้องติดตามเพจอุ๋งอิงเนี่ยก็มีแต่ความโชคดีใช่ไหมครับทุกคนวันนี้ก็เอาเรื่องตัวเลขมาฝากพ่อแม่ FC แฟนคลับกันแล้วกันเนาะวันนี้ก็ขอบคุณ FC แฟนคลับเนาะที่ส่งมาให้อิ่มข่าวกระแสได้ดูซึ่งอุ๋งอิงก็ขึ้นไปเจิมนะครับทุกคนขึ้นไปเจิมแบบโอ้โห นะครับนะเป็นรถที่น้องบีบแต่ด้วยช่วงนี้น้องขึ้นไปบ่อยมากรถคันนี้บีบแต่เป๊กเป๊กเป๊กนะครับแล้วก็ช่วงนี้พ่อรุ่งครับก็อยู่ที่บ้านน้องเนาะแล้วก็มีการช่วยนายช่างครับทุกคนทำงานแล้วก็ทำเขาเรียกว่าอะไรแก้ไข กำแพงบ้านนะทุกคนของน้องซึ่งตอนนี้พ่อช้างก็ได้มีการรื้อออกไปหมดแล้วสำหรับทางด้าน รั้วนะครับทุกคนรั้วของน้องนั่นเองตอนนี้กำลังก่อสร้างใหม่ครับก็ขอให้เสร็จรุ่ร่วงโดยเร็วเนาะรั้วรอบขอบชิดนั่นเองครับทุกคนตอนแรกเป็นรั้วคาวบอยแล้วคราวนี้ก็เหมือนกับว่ามาเปลี่ยนเป็นรั้วปกติแล้วเพราะว่าตอนนั้นเหมือนมีสระเนาะตอนนี้เขาถมแล้วใช่ไหมครับก็เลยกลายเป็นว่าอยากจะทำเป็น กำแพงที่เท่ากันกับข้างหน้าอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะวันนี้ก็เอาเรื่องนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาฝากทุกคนหอมปากหอมคอนะครับก็ฝากทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยกันแล้วกันครับทุกคนเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องครับแล้วก็ในส่วนของอุ๋งอิ๋งคิวงานนะครับในวันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์น้องอยู่ที่วัดบัวขาวตำบลสะบัวอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็วันที่ 15 อยู่ที่บ้านโนนค้อตำบลบ้านขามอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็วัดซับน้อยนะครับตำบล ลำนางแก้วอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับแล้วก็โอ้โหคิวงานคือยาวเหยียดมาถึงวันที่ 28 เลยนะครับ 28 อยู่ที่โรงเรียนดงปังทรัพย์สมบูรณ์นะครับอำเภอดงอีจานจังหวัดโนนสุวรรณอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยู่ใกล้นะครับก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหคิวงานแน่นสุดๆแล้วก็วันที่ 22 มีคิวงานที่ระยองด้วยเป็นสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนาะแล้วก็มีงานกลางคืนด้วยเห็นไหมครับทุกคนงานเข้าแบบรัวๆเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยวันนี้เอาเรื่องราวดีๆเรื่องราวน่ารักมาฝากทุกคนนะครับแล้วก็วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันวาเลนไทน์นะครับ